กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สสุโขสุคนเนาะ เดี๋ยวสะทอกสิไปหา เบิ่งทางเขาบอลี่เพิ่นก่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ว่าเพิ่นมาแต่ตลาดเนาะ เดี๋ยวสะทอกสิไปจ้าเอเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะ โอ้รถเพิ่นก็ยังบ่ได้ปิดเด้ เดี๋ยวสะทองสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ว่าทางบอลี่เฮ็ดหยัง โดยสบายดี
สวัสดี
โดย
เฮ็ดหยังวะ
กิน
กิน
กินนี่
โอ้ยใครอยู่เพิ่นจอยเนาะเพิ่นกินก็ได้
โดยบ่เที่ยงโทรมาอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เสียงโทรมาติ
โดย
หนาวบ่บ่เสียง โอ้ยแต่
น้ำไหม้
ว่าไปตายรุนแรงนะ หนาวใหม่ว่าซั่น
ห้ามฮะ หนาวหรือร้อนกับพังเอาหนาจนใหม่
อืม จักสำไรดิ
ก็จำเลย
ให้ให้คิดเอาเองว่านะว่าหนาวหรือร้อน
เลย
ทางใดก็ห้องโอ้ยโอ้ยวัดทุกคน บ่เคยฮ้อนแบบนี้มาก่อนเนาะ เดือนสงกรานต์นะจะฮอดสงกรานต์นะ
เรื่องความ
แบบนี้สงกรานต์ก็เพราะว่าฮดน้ำใส่กะสิใหม่แล้วเนาะ
หนัง
มาแพ้น้ำแข็งเอา
แม่น เอ้าฮ้อนแล้วผันมาเจอน้ำเย็นบัดนี้ฮ้อน กะสิใหม่ได้แซ่บบ่แม่ปุ๊
ที่ชัดเจนแล้วมันนี่กะ
<laughs> แซ่บนะ
แค่บ่มีหยังกินแล้วก็นอนนอนแล้วกินอีก
มีแต่กินกับกิน มะข้าวโพดอันนั้นก็มีได้น่ะ
มาพี่น้องกินข้าวโพดเหมือนกันเด้อ
บ่อันข้าวโพดอันนั้นนะที่เพิ่นปิดปิดให้แล้วนะ
โดยโดยโดยว่าเที่ยง โดยเดินทางปลอดภัยเจ้าเจ้าเจ้า
กินกระแลม <laughs> โอ้ เสบียงเพิ่นอันตุนไว้ ได้มาม่า เจ้าสิตื่นแน่ใดก็ตื่นโลดบัดนี้
อะไรก็ตื่นว่าเนี่ยนี่การแม่
แม่น ต้มไว้
ยังเซ่ไว้
พุ่นน่ะอันนั้นก็ได้ อันอย่างนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ข่อยก็ซื้อมาอีกนะ
ก็ตั้งไว้หั่นอย่าลุกมากินกินแล้วก็นอน
อืม
อืม
ต่ออีก
น้ำจิ้มสุกี้ก็ซื้อมา
เจ้ายังบูดไว้ได้บางใจเย็นไว้
บ่บูดดอก
แต่มันห้อนได้เป็นพวก
ก็ไปอุ่นเนาะ มีแต่ซีนนะ
แม่นแล้ว
ลูกซีนโอ้สบายอยากกินนะฮะเนาะ
อยากแล้ว
<laughs>
ไปแซ่บเท่าไหร่ครึ่ง
เฮ้ย
เก็บไป
แต่แซ่บซ้ำนะเอาจะเปิดให้ยังกินนะนี่นะคือเห็ดแปลงแซงอยู่สิเปื่อยเบิดได้ได้ฮะ
เปิดแม่กินแม่ให้สดสดแม่
อืม
อิ่มแล้ว
อ่า อ่าเจ้าไปซื้อกระปุกบางใหญ่
นี่ตัวน้อยก็ถามเพิ่นก็ว่ากินเนาะมันก็ซื้อไงได้เนี่ยมันต้องอยากบ่
อืม
กินอยู่
<laughs> กินเยอะแต่
ดูแล
อยู่
มากระโพด
กินแบบเจ็บๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บ
มากระโพดนี่ก็ซื้อคู่มือเพิ่นก็ได้ บ่ทันอยู่นี่ก็ซื้อในตลาดต่ออีก
แซ่บเลยมากินนะ
มื้อเช้าก็ซื้อเลย
อืม
อยู่ในถุงมันตัวเป็นถุงก็มีได้
เว้ย เป็นหมายที่ชองอะไรเนี่ย
เป็นถุงเพิ่นเพิ่นแกะให้หั้นนะ
มันใช่เบิดหมาหมานี่กับเครื่องวะ
อยู่ อยู่ในอัน
แกะไรไรไรกิน
นี่ อยู่ในกล่องโฟมนี่เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นมาเลาะขายได้ถ้าสิบ่ซื้อก็บ่ได้มันมีอยู่แต่ห้องเฮานะ <laughs> นี่นะ
วางไงนะ
นี่นะ
มือแล้วกินมือแล้ว
เมื่อยแล้วบ่ นี่เด้ ไอ้ปุ๊
อืม สุดแรงอ่ะ
สุดแรงว่าตัวนี้
อาหารแดงนี่
อาหารแรงเนาะอันนี้อันนี้ก็มีผัก ผักมาเตรียมไว้ต้มมาม่าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นมสบายเฟิร์น <laughs> นมบ่แม่นนมใบเฟิร์นนมโปรโมทแม่นอ่ะ นี่อันนี้ของข่อยตัวนี้ กินได้เด้อ ข่อยเว้าซื้อได้อของข่อยนะ <laughs> ข่อยเว้าซื้อได้
มันไม่ลงในบางเนี่ยมันไม่ลงเชื่อเดี๋ยวแบบมันจะลงแข็ง
ยามันกว่า อันนี้หมอ นี่
เนี่ยเลย
โอ้ของกินเพิ่น
ไม่ใช่ถุงยางไว้
โอ้
แช่ไว้โตไปบ่ไอติมนะ ได้แล้วไปกินตอนลุกขึ้นมาเลย
ตัวแช่ว่าเป็นผักเราคุณบอก
อืม อืมเราเรานั่นอยู่บ่ตู้
ได้
ฝากเรา
ไม่ไปกินบอล
กินแล้วก็แล้ว
บางซิมมั้งนะ
เอาไปกิน
สามรสช็อกโกแลตอันนี้ยังใบเตยบ่หรือมะนาว
มะนาว มะนาว
อันนี้ อันนี้แตง
วะ
ยังค่ะ
โอ้ห้องนี้นะ
ก็จะรูปบ่ ชาเขียว
อันนี้มะนาว
อย่างว่าเป็นห้อง
แซ่บเนาะ บ่ฮู้หยัง ฮู้แต่ว่าแซ่บ หอม ไข่ก็มีแล้วบัดนี้
อย่างเสียกันเด้อ
มีแต่ต้มไข่กินข้าว กินข้าวก็ซอสบัดนี้
ชอบไปซื้อมาให้เลย
ซอสสบายจะซื้อไหม
เจ้าก็มีหมู
ข้าวก็มีบัดนี้ อ้า
ไปถุงยาเจ้าสั่งยานะเก็บถุงในขยะ
ฮะ
เดี๋ยวคนว่าขึ้นหลายแท้วะเลย
เหรอ อันนี้ก็ขยะเนาะ อันนี้ก็ถุง ไข่เมื่อกี้นี่ค่อยค่อยว่ามันแตกต่อยแล้วเมื่อกี้นี่ ซื้อไข่ไว้ต้มกิน
ต้มไข่บ่
แม่น
<laughs>
เพื่อนเพื่อนจะไว้แล้วก็เรามักกินต้มไข่อันนี้เป๊ปซี่บอลลี่เด้อ
แม่นบ่
แมน
มาเพิ่งดูหา
เอา
มันเป็นอะไร
เป๊ปซี่เจ้า
โอ้ยเมื่อยเลย
กินแล้วก็นอนเพิ่นว่า
พี่น้องเอ้ยกินแล้วก็นอนบ่
นอนแล้วก็กิน จักสิเฮ็ดหยังให้เนาะ ถึงเวลากินก็ต้องกิน ถึงเวลานอนก็ต้องนอน
บูดไปเลย
ยังพูด
มันแห้ง
มะขามนะ
ไม่แห้วเหรอนะ
อีกถุงนึงได้สะคือบริเหี่ยว
เฮ้ย
คือฮะ
ถุงเหี่ยวไปกินอยู่เพื่ออะไร
โอ้ถุงนี้บ่บ่เหี่ยวนะ
อ่า
มันแห้งใช่เนาะบัดนี้ มันบ่เหี่ยวแต่มันแห้ง
มันแห้งมันเหี่ยว
ตื่นมาแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
อ้าว คุณตาบ่ได้แซ่บ
ห่อนแห้งเลยบ่ว่าทั้งใด เจอหน้าผู้ใดก็บ่ได้ว่าหนาวจักดิ
อืม
เมื่อยไว้เนาะ
แม่น เมื่อยไว โทร
แต่ว่าไปลงไปป่านี่
แม่นโทรศัพท์จะบ่
บ่ได้
คือสีเดียวกันใช่จ้ะ
บ่
ขอบสีชมพูคือกันเนาะ
แต่ว่าสาไปลงไปป่าเนี่ยลงเลย
เอ้าบริ
โดย
กระเป๋าเจ้าคือนั่นไว้แท้
แจกแล้ว
ตายพุ่งเพิ่นหลอก
หากันชื่อ
เนาะก็เห็นเจ้าพายสองมื้อนี่
อืม แจกแล้ว ยังว่าอยู่แจกไว้อยู่
คือจังว่าดีดิ
ที่สิบของเราเรื่อยจัก
บ่อืม
ดึงไปเลย
นั่ง บ่มันตั้งไว้อะไรนี่
ต้องเก็บ
ลอกบ่ได้ตรงนี้ทั้งทั้งสายทั้งนี้ก็ โอ้
อย่า อืม
พายที่สองมือลอกเลย
โอเค
ลอกเลยเด้นี่นะนี่นะ
อืม โอ้
แปลว่าเจ้ายังบ่ได้เห็นบ่ <laughs> มันหลอกหลายพันนี่ โอ้
ไวเกิน
เนาะ ข้อยคิดว่ามันดีเลยได้นี่นะ
อย่ามันอย่ามัน เชื่อไหม
บ่ เสื้อไหม บ่เป็นหยังมันยังบ่หัวดอก <laughs> อันนี้ก็มะขามแห้งเพิ่นว่าตัวนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ อ้าวไม่มัน
อันนี้มะขามแม่ปุ้งตัวนี้เบิ่งเพิ่นซื้อมามันแห้งไปสิเนาะกินบ่ได้ อันนี้ก็มักสมเพิ่น นอนน่ะบ่แม่ปุ้ง เฮ้อ <laughs> อ้ายมาอยู่ในห้องคือเก่าเนาะบัดนี้แม่พี่น้อง ฮ้อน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 เข้ามาในห้องก่อนบัดนี้เนาะ อ้า โอ้ยมีแห้งแน่ไข่แน่ไข่แน่ ไข่แน่จักหน่อย ป้า
มันเป็นอย่างของเรียเนาะ
ฮ้อนอดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอน เข้ามาผัดคือว่าไข่แน่ สบาย
โดย
สบายได้เองแม่
ก็คือเดิมนะ
คือเก่าคือเดิมบ่ได้มีอย่างเพิ่มเติมแล้วบ่ เพิ่มเติมก็ได้วัสลินแล้วติ
แม่
อืม เป๊ปซี่ <laughs> น้ำเป๊ปซี่มันก็ตั้งคกมกแล้วไป <laughs> มันห่อนหลายเนาะ
ไหวอะไป จะต้องแช่นั่นไป
จะเบิ่งดูงามบ่
นะ เดี๋ยวถ่ายไปเห็นได้ป่ะ
หืม มาเห็นบ่
ก็หูได้ป่ะ อืมไม่ต้องเบิ่ง
<laughs> ไว้เบิ่งเลยเนาะ
ว่าเป็นของใครต้องสไป
ลุ้นลุ้นลุ้นเอาวะ
เบิ่งออก
เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้ค่ะหอมจูดอันนี้
สไป
<laughs> จัก อย่าเราอ่ะ
เออ มองไปเมา
มีแหงเด้
เดี๋ยวเมาทรงนะมันหนักมันหนามันหนาเกินไป
เอ้ ยอยากเอาเดี๋ยวนะเอา ห่อนละเด้
ได้ลูกอมนี่ได้พอได้เย็นๆจังบาท
อีหยังนะลูกอมนะบนห้อง บ่จักซื้อมันค่อยนะ
จานคิดได้
เคยกินในซื้อแต่บ่จักซื้อเจ้าซื้อสำลีผมบอก
ใช่สิ
อีหยังเสือขาวๆ เอา เอาครีมทาผิว อืม มันชื่ออีหยังตัวนั้นนะ
ครีมรองพื้น
ครีมรองพื้น
นี่ทาหนาเลย
อืม
หนาลำหนาเละเลยเพื่อพี่เนาะ
ตากแดด
บ้านห้องกับสีดำสีแดงอยู่บ้าน มารู้สึกว่ามาพี่นะคือว่าอาบน้ำในตอนเช้าเนาะมันลำแบบเดือมๆนะ
บ่
ไอ้แค่อยู่ว่าไปไทยใหม่เลย
ดำดำเบื่อๆที่เอ้ยยุงบ่เลย
หรือว่าเมื่อวานมันสิตื่นว่าน้ำประปาบ่น้ำก็บ่ได้
อันใดน้ำประปาอันนี้บ่น้ำประปา
ก็บ่น้ำประปา
เขาอาบน้ำประปาบ่บ่แม่นน้ำใดบ่
ว่าว่าประปาก็ว่า
บ่
อืม
อืม
โอ้ยน้ำไหลไม่ได้น้ำประปาอยู่ในเมือง
แม่นบ่ ว่ายัน
อัน จะคิดเบิ่งน้ำมึนมึนดุยๆเนาะ
แม่น
ล้างสบู่ไปจักหลอดเนาะ
มื่นเวลาเขาล้างหน้าเฮือนข่อยคิดว่ามันเป็นน้ำชมพูเอ๊ะเพราะว่าสบู่เขาก็คือใส่อยู่ อยู่บ้าน
อืม
แต่ล้าง คือมันบ่ร้อนนี่นะ
อืมมันดุยๆนะว่ามันจะมึนตายังแสบตา
อืม แม่นกระแสบบ่ดีนะมื่นกะ ป้าข่อยรีดน้ำออกมาในผมข่อยก็ยังมี
<laughs>
<laughs> เบิ่งแน่ จากซ้ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเปียกว่าได้ข่อยนะ
เรียกอะไรทางงอนก็เชื่อค่ะ
เปียกว่าอืม
เชื่อค่อยเพื่อ
ยิ่งถ้าข่อยใส่เป็นสียังแต่มันนี่สีดำชื่อได้นี่
มันซับเพื่อเนาะ
แม่นถ้าข่อยใส่สี อื่นนั่น
อ้าคุณ
แบบ นั่นนะ
บอก
บ่ไหว ฮ้อนแห้ง ยังจะสิจกยังออกมาก็เอาจกออกมานะแม่
ใช่ไหมยังเธอนี่แล้ว
<laughs>
เป็นใส่
ได้ได้ชำนี้ว่าจะไปตลาด
อืม
อืม
กับไข่ก็ไปมาม่าแล้ว
บอก
ไข่จะซื้อเนาะจะซื้อแต่มาม่า
อืม เมื่อเมื่อนี้ตั้งใจไปซื้อมาม่ากับไข่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิได้สิได้กินตอนเช้าด้วยว่าตอนแรกข่อยบ่ออกไปเลยได้ข่อยยายได้บัดนี้
แม่ อีดีไปก็สิบอกแล้ว
<laughs> ข่อยบ่ออกเลยได้บัดนี้มั้ง
ถ้าว่าไม่เรื่องจำเป็น
อืมมาม่าเบิดลังนี่ก่อนสิออก <laughs> น่า
สามสิบซองได้ซอง
น่าสิเป็นมาม่าแล้วบัดนี้
อ้ามือละซองเนาะเช้าแรงเที่ยง
เราก็กินไข่ตอนเช้า
อืม
ตอนเว้นเราก็กินมาม่า <laughs> มันบ่ไหวเลยเนาะออกไปมันก็ต้องซื้ออะนะ
ไม่ได้ก็ได้นี่ถุงเท้า
ถุงเท้าบ่มันห่อนดิ
มันมันห่อนเด้เวลาเขาใส่ใส่เกิบเนาะเป็นกันแบบ
อืม แล้วแล้วก็ เป็น
ยังว่ามึงหมอกมึงมองเด้
แม่นได้นี่น่ะ
เอาวะ
บ่
เอาได้เด้อใส่ได้เด้อสีชมพู
อืม
คือเก่าคือเดิม
สบายมันมักแต่สีชมพูแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาไปใดก็มีแต่สีชมพูสีชมพูเนาะ
เสือทุกตัวบ่
เสื้อเพิ่นกาแต่ละตัวก็มีแต่สีบัว ในตู้แม่นมีแต่บัวสีบัวเบิดหั่นน่ะ
ใส่ก็
ถุงเท้าเพิ่นก็ได้ ใส่ได้เฮ็ดนั่งนอนดิ
แม่
บ่ให้ยุงกัดตีนบ่
พี่มาดึง มันอยากเรียนอะสียังคืองามแท้น่ะไปไทยกันเด้อมา ไปไทยไปไทยมา
สะอาดเพิ่นอืม
ไปมาเอาได้มา
สะอาดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เห็นพ่อแม่พี่น้องมือแม่เพิ่งหัวนะ
อืมพ่อแม่พี่น้อง
จำไรดิจะย่านไม่ย่าน
จักย่านผีสาวทองกับสบายเนาะพากัน เก็บดอกไม้มาบูชาพ่อแม่พี่น้องมาบูชาเพราะว่ามื้อนั้นสาวใบเจอเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองกับเข้าห้องน้ำมื้อน่ะ คนยังบ่ได้นอนเนาะก็คือว่าเฮาลุกเข้าห้องน้ำแล้วก็สบาย <laughs> สบายนอน สาวทองก็ปิดไฟปิดไฟแหละแต่ว่าเปิดไฟในห้องน้ำมันก็สว่างอยู่เนาะปิดแล้วบัดนี้แหละ ออกมาจากห้องน้ำเพิ่นก็เลยบอกสาวทองว่าอย่าปิดประตูได้เพิ่นว่า เอาแม่นอย่าอย่าปิดไฟเพิ่นว่าเปิดไฟไว้เพิ่นว่า สาวทองก็ตกใจเนาะตอนแรก อันตอนเฮาเข้าห้องน้ำเพิ่น
แต่เก่าข้างนอกมันจะปิดไฟไปเนาะ
แม่นตอนเฮาเข้าห้องน้ำเพิ่นคือเฮ็ดนอนเป็นแง่งอยู่เนาะ พออันออกมาไป เจ้าอย่าปิดไฟเด้อเพิ่นว่าเปิดไฟไว้ว่าซั่นสาวทองก็ เมียงว่ามันคืออีหยังสินะ พออันเพิ่นว่ากินนี่ผีมาดึงเพิ่นว่าผีมาทับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นห้องเพิ่นแห้งบ่ได้ยินบ่เพิ่นเอาไปสิได้ยินว่าอยู่
เอาละเฮาเฮาอ้าปากว่าอยู่แบบ
อยู่ในห้องน้ำพุ่น
แต่มันเสียงมันบอกเลยเนาะคือเพิ่นว่าดีว่าเสียงมันมันอ่ำไว้แดงเลย
อืม ข่อยก็มื้อนั้นข่อยก็นอนแบบบ่อยากหลับแล้วข่อยย้าน
เพราะว่าถ้าว่าเฮาแบบ อันนั้นเลยน่ะคือว่าชื่อสไตล์ว่า
แม่นถ้าเพิ่นเอาไป
เมื่อยดีเลย
เฮาก็เลย มื้อคืนเพิ่นก็เลยไปเก็บดอกไม้มาบูชาแล้วก็นอนแล้วก็
ลงทุนยางปากซอยบ่ได้วางเขากำลังมา
นอนแล้วก็ กราบพระเนาะแต่เก่าเฮาก็สิบ่เคยไหว้พระแต่ก็นอนไหว้พระก่อนนอนแล้วก็อัน ไปเก็บดอกไม้มาบูชาแล้วก็หยาดน้ำให้เพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่า แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็คือว่า
ว่ามันยังเนาะแม่แม่เฒ่าเนาะ
เพิ่นถามอยู่ได้เนาะ แม่นเพิ่นก็ถามว่า
แม่เฒ่า
เห็นหยังบ่อหยังซี้นะ เพราะว่าเออเมื่อคืนแบบ ผีอำอหยังซี้นะแบบว่าเป็นผีคน แบบผู้เฒ่าอหยังซี้นะ เป็นเงาดำคุ้มคุ้มสิละเพิ่น
ในแบบว่าอันแม่แม่เฒ่าเนี่ยแม่เฒ่าคนที่ย่างอ่ะเราบ่ได้ห้องบอกเนาะว่ามีเขตมาพักมาเช่านะ
อืม อืมปก
ปกติเราจะห้องบอกที่เราบอกนี่
อืม แล้วบัดนี้เราพอเพิ่นเว้าแหละ พอเพิ่นถามเฮาจังกล้าเว้าเนาะ
แม่น
ก็เลยแบบเพิ่นก็ได้ว่าอ๋อ
อ่ามันมามาอยู่เฮิงเลยบ่มีเลขมีเบอร์บ่นะ
อืมเฮาก็เลยว่าบ่มีแล้วเลขบ่มีแล้วเบอร์ว่ามีแต่ผีหลอกว่ะ <laughs> ผีอำว่าเพิ่นก็ได้ว่าอ๋อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าสงสัยอันไม่เฒ่าเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
ก็เลยแบบว่า ก็เลยได้ฮู้ เจ้าเสียหยัง
เนาะ
อุ้ย
แต่ก็มันคือเฮ็ดได้ มันสิค้ำมาให้ดี
มันก็ค่ำทำนั่นแหละ เจ้าสิตัดเล็บบ่
แม่น
จะเพิ่นบ่เมื่อยเนาะ
มันบ่ไหวได้จะท้องจับใส่กระก้อหันนะ
บ่ฮ้อนบ่ เจ้าต้องเซน้ำสบาย
บ่
เจ้าเอาโอค่ะมาเซ
จะตั้งให้ก่อนเด้อ
แม่น
มันก็จับใส่มันก็ก้อตามแล้วนี่มันสวยมันหยังอยู่
อืม ก็โอเคเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ
เอ้ย
เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปซำนี้พ่อแม่พี่น้องกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี